สวัสดีครับ คลิปนี้ ซี ทู เอ็ม นะครับจะพามาดูการนำเข้าสต็อกสินค้าผ่านใบสั่งซื้อนะครับ ผ่านระบบจัดซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเราทำรายการจัดซื้อสินค้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาเข้าสต็อก ก็จะมีการนำผ่านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะจัดซื้อตรงนี้ครับ ก็คือเราก็เพิ่มรายการใหม่ขึ้นมานะครับ พอเพิ่มรายการใหม่ขึ้นมาก็จะได้ใบสั่งซื้อนะฮะ ก็คือตัวนี้นำเข้าสต็อกก็คือยังไม่ได้นำเข้านะครับ เมื่อสินค้ามาแล้วนะครับ เราจะเอาสินค้าในนี้เข้าสต็อกนะครับจำนวน สิบ ขนมปังนี้ สิบ อันนี้ สิบ จำนวน สิบ เข้าสต็อกนะ โดยเราจะใช้ number ตัวนี้นะครับ หมายเลข พี เอ็น หนึ่งหกศูนย์เนี่ย แล้วก็มาที่หน้าแรกแล้วก็สต็อกนะครับ สินค้าสต็อกนะครับ ก็มาที่นำเข้าสต็อกตรงนี้นะครับนำเข้าสต็อก ตรงนี้นะครับมันจะมีคำบอกว่า รหัสอ้างอิง number ใบสั่งซื้อนะครับ แล้วก็วางตัวนี้เข้าไปนะครับ ระบบจะดึง จะดึงรายการของใบสั่งซื้อหมายเลขนี้ออกมานะครับนะจำนวน สิบ สิบ เราก็กดบันทึกได้เลย หรือเราจะลบบางตัวออกก็ได้ บันทึกอ่าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะกลายเป็นรหัสอ้างอิงนะฮะเข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้านั้น จัดซื้อนะครับ สถานะก็จะ in stock ก็คือเข้าสต็อกแล้วนะครับ ตอนนี้ สต็อกก็จะไปเพิ่มจากในตัวระบบนะครับ สวัสดีครับ